ร้านอาหารติดแม่น้ำที่ขึ้นชื่อเรื่องเมนูกุ้งเผาวันนี้เราขอฉีกค่ะมากินกุ้งเหยาน้ำปลาแทนได้ยินชื่อก็คือมีความแปลกใหม่น่ากินแล้วว่าเราอยู่กันที่ครัวบุษบันกุ้งเผาวอเตอร์วิวร้านที่ไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วบรรยากาศคือดีมากนะคะ
แต่วัน แค่ได้ยิน เรา เป็น วันนี้
เราเลือกนั่งเป็นแม่น้ำที่ใกล้โต๊ะที่สุดเมนูแรกที่เราสั่งมาเสิร์ฟแล้วยำส้มโอส้มโอเขาคือหวานฉ่ำมีความอมเปรี้ยวเล็กๆเข้ากับน้ำยำที่ออกเค็มๆลงตัวเมนูนี้คือกุ้งแม่น้ำทอดเหยาน้ำปลาจะบอกว่ากลิ่นมันหอมมากเมนูนี้นะต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆเท่านั้นกุ้งลงไปบนข้าวราดน้ำซอสแล้วก็
สุด เออ กิน และ ปลา เมนู วาง
top ด้วยกล้ามกุ้งทุกคนดูมันกุ้งดิไหลเยอะน้ำซอสอะเอามาคลุกกับข้าวแล้วก็มันกุ้งอะอร่อยมาก
แล้ว ตัว
มันจะมีความหอมๆน้ำปลาแล้วเนื้อกุ้งคือแบบเด้งเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
มาก เขาจะ
แต่ว่ากินเปล่าๆก็อร่อยมากแล้วเราอะอยากกินน้ำพริกกะปิก็เลยสั่งมาแต่ไม่คิดว่าชุดหนึ่งมันจะอลังการขนาดนี้ทั้งปลาทูทอดไข่ชะอมผักสดผักลวกไหนๆก็มีเครื่องเคียงเยอะและกินเป็นแบบเมี่ยงเลยละไม่มีครั้งไหนที่ไม่สั่งขาหมูเยอรมันค่ะอ่านเจอในเมนูไม่ได้เลยอ่ะต้องอยากกินตลอดทอดมาได้แบบหนังกรอบข้างในฉ่ำกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละคือเมี่ยงปลากระพงที่ถูกต้องเนื้อปลามาเป็นชิ้นๆแบบพอดีคำให้แล้วพร้อมกับเครื่องเคียงครบวิธีการกินนะคะทำเนื้อปลาให้เป็นกรวยแล้วก็ใส่ผักกับเครื่องเคียงลงไปผักบุ้งกรอบของที่นี่คือไม่เหมือนที่ไหนตัวน้ำจิ้มน้ำยำเขาจะเป็นแบบเนี้ยคล้ายน้ำจิ้มถั่วของหมูสเต๊ะแต่ว่าเผ็ดแซ่บกว่าขจรเคยได้ยินแต่ชื่อแต่ว่ายังไม่เคยกินเมนูนี้ชื่อว่าผัดดอกขจรขจายใส่ขจรขจายแปลว่าอะไรคุณพี่ใครรู้บอกทีไม่ได้รสชาติดีนะมีกากหมูด้วยแกงจืดบ๊วยหมูสับโหระพาเคยกินเลยมันเป็นแกงที่สดชื่นมากแกงส้มชะอมไข่กุ้งสดเป็นกุ้งชะอมไข่เป็นชะอมไข่มีลูกโดดด้วยตอนซดน้ำต้องระวังน้ำแกงส้มเลิศมันมีความเข้มความข้นไข่ชะอมในแกงส้มคือที่สุดบอกเลยข้าวผัดอันนี้ไม่ใช่ข้าวผัดกุ้งธรรมดานะคะ
คือ มี ใน กัน อ่ะ ขอ นี่ หั่น มา เซต ยำ เนี่ย จะ ดอก แล้ว ไข่ แต่ว่าไม่ได้ แกง เพิ่ง แกง กุ้ง ไข่ นะ ข้าว
แต่เป็นข้าวผัดมันกุ้งมาดีมากหอมกลิ่นกระทะหอมมันกุ้งแล้วก็ข้าวไม่แฉะประทับใจร้านนี้มากเพราะว่าหนึ่งอาหารอร่อยสองบรรยากาศดีสุดๆของเรื่องเนี่ยคือบ้านเราอยากมามากเพราะว่าเคยซื้ออาหารไปฝากนี้ได้พามาแล้วค่ะทุกคน
ผัด เรา เรื่อง วัน
happy เขามีดนตรีสดให้ฟังด้วยกินข้าวไปฟังเพลงไปเพลินสุดๆ
แล้ว พิกัด
นะคะ ร้านจะอยู่ในซอยท่าน้ำหัวถนนติวานนท์ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาติดตามกดไลค์กดแชร์กดแชร์แท็กคนที่อยากให้พาไปกินร้านนี้แล้วไปกันได้เลย
ก็